ข่าวต่อไปนี่ทำเอาสยองไปตามๆกันหลังมีสาวคนหนึ่งโพสต์เล่าเรื่องราวว่าเธอไปซื้อปลาร้ามาจากร้านประจำแต่พอกลับบ้านเทออกจากถุงมาเจอกับขาปริศนาเป็นขาอะไรให้คุณผู้ชมช่วยดูครับ สาวเจ้าของโพสต์บอกกับทีมข่าวนะครับว่าเธอไปซื้อแจ่วปลาร้าที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีพอกลับบ้านแกะถุงเทใส่จานออกมาปรากฏภาพแบบนี้ครับลักษณะเป็นขามีกระดูกยาวๆตอนแรกก็ไม่แน่ใจนะครับว่ากระดูกอะไร ขาไก่หรือเปล่าก็ไม่ใช่ถ่ายคลิปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก แล้วก็มีคนคนหนึ่งครับไปโพสต์ภาพหนู แล้วก็วงกลมขาแบบนี้มาลักษณะมันละไม้คล้ายกันเหลือเกินนะครับก็เลยทำให้แน่ใจว่านี่น่าจะเป็นขาของหนูแน่ๆเธอบอกว่าตอนนั้นดีนะครับที่ยังไม่ได้กินแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้ที่ซื้อมากินเป็นประจำเนี่ยเป็นปลาร้าถังเดียวกันหรือไม่ สาวรายนี้จึงอยากจะวอนไปถึงบรรดาแม่ค้าให้ตรวจสอบเรื่องของความสะอาดนะครับว่ามีอะไรเจือปนมากับปลาร้าหรือเปล่าเพราะว่าตนเป็นคนที่ชอบทานปลาร้ามาก อยากจะกินก็อยากจะกินปลาร้าจริงๆครับไม่ใช่หนูปลาร้าหรือว่าตุ๊กแกล้าแบบนี้ไม่เอานะครับไม่อยากได้สิ่งปนเปื้อนที่เจือปนมาแบบนี้ครับ